ไม่ห่วงชื่อเสียงเงินทอง ปมฝังใจ ถูกปลดคาช่องบ้านเกิดดู๋ สัญญา คนเข้าใจภรรยาผิดคิดว่าเป็นอดีตนางเอกฮ่องกง ถ้าเอ่ยถึงพิธีกรแถวหน้าของไทยหนึ่งในนั้นย่อมต้องมีชื่อของดู๋ สัญญา คุณากร ที่สร้างครอบครัวอบอุ่นกับภรรยาคนสวยอุ๋ย อาทิตยา เลาหวัฒนะ พร้อมลูกชายหัวแก้วหัวแหวนที่พ่อแม่แสนภูมิใจเอม สรรเพชญ คุณากร และน้องหมาโกลเด้นรีทรีฟเวอร์ภายในบ้านเดี่ยว2ชั้นหลังใหญ่พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัว ลองตามมาชมบ้านของครอบครัวนี้กันค่ะผมไม่ใช่คนซุปเปอร์ฉลาด แต่เมื่อผมได้สัมภาษณ์แขกรับเชิญ ช่วยเพิ่มพูนความรู้ให้กับผม ตลอด 20 กว่าปีมีประมาณ 2,000 กว่าคน ผมมีอาจารย์มากถึงขนาดนี้ ผมต้องฉลาดขึ้นบ้างละวะ ถ่อมตัวอาจจะเป็นความรู้สึกเมื่อเราได้ยินประโยคนี้จากดู๋ สัญญา คุณากร พิธีกรมากฝีมือย้อนแย้ง กับภาพบนเวทีที่เราเห็นว่าสามารถรับมือกับแขกรับเชิญทุกคนได้อยู่หมัด ผมได้ยินลูกน้องพี่ดูบอกว่าพี่ดุมาก บางช่วงก็มีคนบอก ผมก็ฟังทุกอันนะเคยมีดุ แต่ดุของผมคือเรื่องงานเท่านั้นไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ผมไม่เชื่อวิธีการที่ดุด้วยเรื่องส่วนตัว ชื่อเสียงเงินทองยังจำเป็นสำหรับสัญญาคุณากรไหมครับ ไม่มากครับ ผมไม่ได้มีชื่อเสียงมากนะ ขี่จักรยานใส่แมสไปซ่อม คนก็รู้จักเรานะ แต่ไม่กรี๊ดกราด คือชื่อเสียงเป็นประโยชน์เพราะเขารู้จักเราแต่เราก็ต้องทำตัวให้มันดีเป็นการรักษาชื่อเสียง ส่วนเงินทองถ้าสามารถใช้ชีวิตได้แล้วก็ถือว่ารวยแล้ว นั่นคือเรามีพอใช้แล้วแปลว่าเรารวยแล้ว แต่ถ้าเราตะกายจะเอาอีกถึงมีหมื่นล้านคุณก็ไม่พอใจหรอก จะเอาทุกอย่างมาเป็นของตัวเอง ซึ่งผมไม่ได้อยากได้ของใคร ผมมีพอแล้วนานแล้ว ชีวิตมันโอเคแล้ว ผมเองก็ไม่ได้อยากกินข้าววันละ8มื้อ ก็กินได้แค่วันละ 2-3 มื้อ คุณจะนอนเตียงเป็นเอเคอร์ทำไม ในเมื่อตัวคุณมีแค่นี้จะกลิ้งได้สักแค่ไหน ทำไมเลิกทำรายการตาสว่าง เขาจะเอาเวลาไปให้คนอื่น ธุรกิจก็เป็นแบบนั้นแหละ เราตัวเล็ก เขาอยากได้เวลาเขาอยากให้ออก เราก็ต้องออก ต้องยอมรับว่าน้อยครั้งจริงๆ ที่จะได้เห็น คุณอุ๋ยอาทิตยาภรรยาคนสวยของดู๋สัญญาคุณากรพิธีกรชั้นนำของประเทศไทย โดยล่าสุดทางเพจ Facebook จอใจได้โพสต์คลิปที่เรียกว่าหาดูได้ยากมาก กับโมเมนต์น่ารักน่ารักในอดีตของพี่ดูและภรรยา ซึ่งณตอนนี้มียอดผู้ชมคลิปดังกล่าวกว่า 1.2 ล้านวิวภายในวันเดียว แถมหลายคนที่ได้ชมต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณอุ๋ยภรรยาของดูสัญญาสวยมาก และเมื่อเทียบกับปัจจุบันนี้ก็แทบจะไม่เห็นความแตกต่างของวัยเลย อาทิเพิ่งเคยเห็นภรรยาคุณดูสวยน่ารักมากค่ะ หน้าเหมือนนิ้งกุลสตรีกับโดนัทสวยและน่ารักค่ะ คุณอุ๋ยหน้าคล้ายคุณนิ้งแต่การพูดเหมือนโดนัทมากค่ะ สวยค่ะ จำได้ค่ะเทปนี้ ง่วงนอนก็ง่วงแต่ก็รอชมน่ารักมาก ผู้หญิงน่ารักดี พูดจาดีมีเสน่ห์ดูดีมาก ผู้ชายเก่งหล่อดีเหมาะสมครบเครื่องมาก ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ